ค่ะสวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อจุมพดาค่ะ
อ๋อน้องจุมพดานะคะชื่อเล่นชื่ออะไรเหรอคะ
ค่ะ ชื่อมิวค่ะ
น้องนิวนะคะค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้น้องนิวเรียนอยู่คอร์สอะไรคะ
คอร์ส N2 ค่ะ
ค่ะปัจจุบัน
ติวสอบวัด
ค่ะสอนสดใช่ไหมคะค่ะปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ทำงานอยู่ค่ะ
ทำงานที่ไหนเหรอคะ
ทำงานที่บริษัทอีซูซุมอเตอร์สำนักงานใหญ่ค่ะ
อยู่แผนกอะไรเหรอคะ
อยู่ฝ่ายบุคคลนะคะ
ค่ะงั้นอยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรคะบ้างคะที่น้องนิวถึงได้มาอยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์อะค่ะ
อ๋อค่ะก็เรียนเคยเรียนที่อื่นมาค่ะเคยเรียนหลายๆที่แล้วก็ ครั้งที่แล้วเรียนที่อื่นแล้วเรียนสอบ N2 ไปอะค่ะแล้วขาดอยู่หลายคะแนนอยู่อะค่ะก็เลยคุยกับเพื่อนๆว่าเออเรียนที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพื่อนก็บอกว่าเออที่นี่ก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะลองดูอะค่ะ เพราะว่าพอหลังจากที่เพื่อนบอกมาก็ลองไปหาข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนของอาจารย์แบงค์อะค่ะก็แบบมีแต่คนบอกว่าถ้าเรียนอาจารย์แบงค์แล้วจะผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะแบบลองดูว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเมื่อน้องนิวได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์แล้ว
ค่ะ
ประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
ค่ะก็รู้สึกว่าตอนก่อนที่จะมาเรียนนะคะก็จะเหมือนกับมีเพื่อนบอกมาว่าอาจารย์เนี่ยสอนนานมากอย่างเงี้ยจะเลิกช้าอะไรเงี้ย แต่เราก็แบบเราก็อยากผ่านเราก็เออคิดว่าต้องทุ่มเทอะไรเงี้ยพอมาเรียนจริงๆก็นานจริงแต่ว่าคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดแต่ก่อนที่เคยเรียนกับที่อื่นอ่ะจะเรียนประมาณ4 ชั่วโมงใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่าแบบนานมากเมื่อไหร่จะจบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบพอเรียนกับอาจารย์แบงค์แบบ มันนานจริงๆแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่นานอะแบบว่าแป๊บเดียวก็จบแล้วอะไรเงี้ยแบบอ้าวเลิกแล้วเหรอ
เวลาผ่านไปเร็วมาก
ใช่เวลาผ่านไปเร็วแบบเหมือนกับว่าคืออาจารย์ไม่ได้แบบเร่งเร่งสอนอย่างเดียวแบบในตำราอย่างเดียวคือเขามีสอนเกี่ยวกับ ความรู้ที่ใช้ได้จริงในชีวิตที่ญี่ปุ่นหรือว่า ข่าวหรือว่าอะไรที่แบบ สามารถนำมาพูดได้คืออาจารย์สอนหลายอย่างคือไม่ใช่แค่แบบแกมมาเท่านั้นที่จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบพวกคำศัพท์ที่แบบ ที่มันไม่ใช่คำปกติในดิกชันนารีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออาจารย์เขาก็มีความรู้ให้ตลอดถ้าเราขวนขวายที่จะรับรู้อาจารย์เขาก็ทุ่มเทสอนให้เราอะค่ะ ก็รู้สึกว่าประทับใจอาจารย์ตั้งใจสอนมาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วการที่อาจารย์มี pre-test ทั้งหมด3ครั้งคุณนิวมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ดีนะคะเหมือนกับว่าเราได้ซ้อมสอบจริงๆอะไรเงี้ย คือตอนที่ซ้อมสอบเนี่ยเราก็สอบผ่านนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไปถึงตรงนั้นจะสอบผ่านหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจแต่ว่าคือถ้ามันไม่ผ่านจริงๆก็คงต้องสอบใหม่แต่ว่า ก็คงไม่หมดความพยายามอะค่ะก็คงจะเรียนไปเรื่อยๆอะค่ะ
ยังไงก็ต้องสู้ๆนะคะ
ยังไงก็ต้อง ใช่ก็สู้ก็พยายามค่ะก็ต้อง
ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าแบบเราจะพึ่งอาจารย์อย่างเดียวก็คือเราต้องพยายามด้วยตัวเราเองด้วยอะค่ะ
ค่ะ แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะคุณนิว
ก็สนุกค่ะก็อาจารย์ก็เหมือน บางทีถ้าเกิดรู้สึกง่วงๆเงี้ยอาจารย์เขาก็จะเหมือนพูดว่าให้พูดออกมาอะไรเงี้ยให้อ้าวแก้ง่วงหน่อยออกพูดออกมาคือพยายามสร้างบรรยากาศในการเรียนนะคะก็สนุกค่ะ
นิวมีอะไรฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
<laughs> อยากฝากบอกว่าให้อาจารย์กินข้าวให้ครบนะคะสามมื้อแล้วก็คือเห็นอาจารย์แบบทุ่มเทสอนแล้วเห็นกินมาม่าบ่อยๆแล้วก็กินข้าวดึกๆอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นห่วงอาจารย์เมื่อกี้เห็นอาจารย์นั่งกินข้าวเหนียวอยู่อะไรเงี้ยกินเหมือนไม่เป็นมื้อก็เลยแบบอยากให้อาจารย์ดูแลสุขภาพด้วยค่ะอยากให้ห่วงตัวเองด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณนิวค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ